เดี๋ยวแม่ไปตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวแม่ไปตรงนู้นดีกว่าขอโทษนะคะ ทุกคนรอแป๊บนึงนะทุกคนรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่จัดการให้ เดี๋ยวแม่จัดการให้นะ โซนาลูก
สวัสดี
หวัดดีลูกโซนา แม่ถามหน่อยสิ แม่ถามหน่อยสิ เขาคนโบราณเขากล่าวกันว่า คนที่ทะเลาะกันน่ะบ่อยๆอ่ะมักลูกจะดก มักลูกจะดกหนูคิดว่า มันมีความเป็นไปได้น้อยแค่ไหนคะ
ก็จริงๆก็เป็นคนเชื่อคำโบราณอยู่แล้ว
กลางวันเราไม่สำคัญสุดท้ายแล้วกลางคืนเราก็ดีกันอยู่ดีอ่ะ ดีกันแบบไหน
สุดท้ายก็หันหน้าเข้ามานอนแบบว่าหันหน้ามอง
ไอ้ หยกลูกหยกยอมแพ้เขาเหรอลูกฮะหยกยอมแพ้เขาเหรอลูกหยกยอมแพ้เขาเหรอลูก อ๋อ มืออยู่ไหนอะมืออยู่ไหนอะทำไมมืออยู่ตรงนี้อะ ทำไมมืออยู่ตรงนี้อะแบมนะแบมน่าเกลียดมากเลยอะฮะ
เป็นหน้ากล้องนะไม่ค่อยอยากจะจับหรอก
มืออะ เนี่ยเธอหน้าอยู่นี่นะหน้าอยู่นี่นะมืออยู่ไหนอะเธอจะไม่ได้คิดเองใช่ไหมอะ
ไม่ว่า อันนี้เขาโชว์แบบนี้ด้วยวันนี้
หรอ ไม่ฉันนะตามดูตั้งแต่ตี 5 6 โมงแล้วนางงอนกันนางงอนกันอะไรกันแล้วนี่เขาบอกว่าเขาจะไปเอาพาวเนื่องจากเขาเรียกว่าเขาเป็นเสือสาวที่สลัดเขี้ยวเล็บเป็นน้องแมวเหมียวแล้วแต่มันมีบางคนที่แบบว่าแบบ เธอเข้าใจป่ะ จำเหรอจำต้องแบบว่าต้องใส่เขี้ยวเล็บเหมือนเดิมเหรอ อ่ะ แล้วนั่นน่ะคือไง
วันนี้หนูทำตัวดีมากแม่จริงแม่หนูมีฐาน
อ่ะ ส่งมาให้แม่
หนูเต็มเลยคืออยู่ข้างคนชนะของจริงใช่ใช่
ส่งให้แม่
หนูเต็มเลยเนี่ยไปนอนตักสาวนี่แม่หนู ไปนอนตัก
ไปอยู่ข้างเขาทำไมล่ะคู่เราว่าอยู่คู่ใคร
ใช่หรือ ได้หรือเปล่า
คู่ใครก็ต้องอยู่คู่ใครเขาสิ
แม่โอ้โห
มายืน
แล้วนี่มันน้องตาหวานนี่
แม่ขอโทษนะ
โอ้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลย
คณานิวเหรอลูก
คณานิวไปคิดบอกให้
อ๋อเหรอ
อัปเดตแล้วเรียบร้อย
เอายังไง
คือเขาเนี่ยบอกตรงว่าหลังกล้องเขาน่ารักหนูก็เลยอยากถ่ายเพราะว่าแบบ
ยังไงลูก
หนูเห็นคนเดียวแล้วมันไม่ได้ก็ต้องให้คนอื่นเห็นด้วย
ไม่บอกแล้วคณะรู้โลกรู้อย่างน้อยอะคณะคือจังหวัดแรกนอกปะคือกรุงเทพมหานครเมืองหลวง มันต้องกรุงเทพต้องรู้ กรุงเทพต้องรู้เขาจะ
ทุกอย่างเกินไงแม่ ตามทันทุกสถานการณ์ของมันติดตามหนูตัวติดตัว
ไม่
ติด
แล้วไอ้รู้อย่างเดียวไม่ได้นะจากประสบการณ์นะ แล้วมันเข้าถึง
แล้วเขาถึงด้วยใช่
มันเข้าถึงต้นตอปัญหาคณะน่ะ
ไม่คือบางทีอ่ะก็เข้าใจแต่ว่าคณะใส่ใจคน
มัน
คณะใส่ใจ
ใส่ใจที่แปลว่า
แท็กคณะอยากใส่ใจ
คณา อยากใส่ใจเหรอลูก
ก็หนูรักเขา
รักใคร
รักเพื่อน
ดีๆนะคะรักดีๆนะคะ
รักเพื่อนรักเพื่อนรักนิวยอร์ก
ยังไงล่ะ ตอนนี้ โซน่า ยกคณา 0-1ยกคณานำ 1-0เราต้องมีอะไรแล้วลูกเราต้องมีอะไรแล้วลูกเร็ว
โอ้ยอย่าเลยอันนี้เขาทั้งหอมแก้มมาทั้งอะไรแล้ว
เรา ยังไงต่อโซน่า ไม่ได้มืออยู่ไหนมืออยู่ไหน
ไม่วันนี้
มืออยู่ไหนมืออยู่ไหนมืออยู่ไหนโอ้ยเห็นอีกแล้วอ่ะมืออยู่ตรงนี้อีกแล้วหรอไม่ปล่อยเลยดีไม่ปล่อยเลยดี เลิศป่ะเลิศป่ะ
ไม่เป็นไร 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 ไว้
หมายถึงอะไรหมายถึงตอนดีกันน่ะเหรอ
ไม่หมายถึงว่าเรื่องต่าง
อ๋อหมายถึงโอ้ยโอ้ยสายตาสายตา แม่ขอสายตาอีกเมื่อกี้อีกทีหนึ่ง สายตา
ๆว่าคะแนนทำเป็นวันๆไป
หรอ
ไม่แต่วันนี้ตัวเองก็ไม่ได้ ไปนอนตักขา
ใจเย็น ใจเย็นเอาแล้วแล้วเอาแล้วเริ่มวีนแล้วเริ่มวีนแล้วนางเริ่มวีนแล้วนางเริ่มวีนคู่ของนางแล้วนางเริ่มวีนคู่ของนางแล้ว
ไม่รู้หนูอยู่ข้างชนะเสมอหนูว่าหนูชนะ
ฉันได้ยินอยู่ สรุปคณะอยู่ฝั่งใครอ่ะมีเสียงสาวเจ้าที่อยู่นอกไลน์ตอนวันนั้นเป็นไลน์ของโซแบมอยู่มีเสียงเจ้าบอกมาเอ็กซ์พวกใครอ่ะสรุปหนูมีพวกกี่คนลูก
หนูไม่มีค่ะ
คนเดียวเลยเหรอ
อยู่ชนะปะล่ะ อยู่ฝั่งคนชนะหมดเลยก็คือใครชนะก็อยู่ฝั่งคนนั้นคือเขาเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
เอาเหรอ
ก็จะได้แค่นั้นแหละแม่พอชนะปุ๊บเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งพอคนนี้เริ่มแพ้ปุ๊บเปลี่ยนมาฝั่งชนะเลยทันที
เอา
คือถามว่ามีใครอยู่ฝั่งนี้บ้าง
แม่อยู่ฝั่งหนูนะลูกแม่อยู่ฝั่งหนู แม่อยู่ฝั่งหนูนะลูกนะ
ไม่ตอนแรกอะเมื่อเช้าฉันอยู่ฝั่งเธอแต่ฉันเห็นคลิปละ แล้วยังไงต่อ
คลิปอะไรคลิปอะไร
สามเพื่อนฉันเลย
คลิปอะไรเล่ามาแม่ไม่ได้อยากรู้
แม่มันหนูไปเจอแบบ
ถ้าไว้บางบอกได้เลยนะคะ
หนูไปเจอน้องตาหวานอะ
อะไร
ตาหวานนะตัวต้นตอของเรื่องนี้คือน้องตาหวาน
น้องตาหวาน
ใครคือน้องตาหวาน
น้องตาหวานคือมิสแกรน
ชิบหายแล้ว
อะไร
มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอน
ความจำดีจังมากความจำดีเกินความจำดีเกิน
อ๋อ อุ๊ย ไม่จะขอนิดนึงว่านั่นคือความจำหรือเขาเรียกว่า
memory ที่ชอบน้องหรือเปล่า
หรือมันเป็นอะไรมันคาใจ
แล้วดูหน้าก้มกิ่มปะ
ระหว่างแม่ขอฝากนี้ดีกว่าความในใจหรือมันคาใจ
มัน
คาใจหรือความในใจขยายความตรงนี้มันไม่เหมือนกัน
ไอ้แบมเครียดแล้วไอ้แบม
มันจำได้เฉยๆค่ะแม่เพราะว่าน้องเขานั่งข้างเราตอนเช้า
อุ๊ยระวังระวังไม่เอาแบบนี้อย่าทำร้ายน้องปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเห็นปะ
ทำไมถึงแรงพี่แบ
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
มพี่แบมเอาอย่างนี้เลยเหรอ แบมไม่ได้แบม
แบมต้องใจเย็นก่อน
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
แบมเล่นทางอ้อมเลย
เขาเกิดเราขนาดนั้น
ผม <laughs> แฮชแท็กผมใหม่ใกล้ฉัน <laughs> ผมใหม่ใกล้ฉัน
เขาเล่นแรงอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่เห็นผมแตก ช่วยเล่นช่วยเล่น
โอเคที่เราคุยกันไว้เดี๋ยวแม่จัดการต่อให้เอาไหมโซแบม
ได้ค่ะแม่
เดี๋ยวแม่จัดการให้ เออเห็นป่ะเออนะ ไม่คุยแล้วคุยแล้วคุยเรียบร้อยแล้วคุยเรียบร้อยแล้วเก่งมาก หาเลยลูกผมใหม่ใกล้ฉัน
ผมใหม่ใกล้ฉัน
โอ้ยสงสาร
แรงอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้แล้วหัวล้าน
แล้วเนี่ยยังไงอะคู่แล้วคู่นี้มีความลับอะไรไหมลูก
ไม่วันนี้เขาหวานกัน
มีไหม
เขาหวานร้องกีตาร์ดีดกีตาร์ร้องเพลง
ดีดกีตาร์
หรอ
อะไร เสิร์ฟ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 
ยังไงลูกเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเข้าไปคู่นี้ทำไมนะลูก
ไม่คือคู่หยกนานนะเขาหวานอะไรกันก็ไม่รู้วันนี้คือ
เข้าไป หรอ
ดีดกีตาร์สวีทวีดวิวกัน
ได้เลยได้เลยลูก take care take care เลยลูก take care เลยลูกขอบคุณคน 1,500 คนด้วยนะคะที่ตามมานะ
เออเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอเคไหมโอเคไหมสะใจหรือยังดีไหม
ดีมากวันนี้เขาเขินมากคู่นี้เล่นกีตาร์แบบอ๋อ
เลิศปะ เขินเขิน แล้วคู่นี้ล่ะเขาแล้วก็หอมกงหอมแก้มหอมอะไรแบบนี้อะไรคืออะไรอ่ะฮะ
วายเอา
ฮะนี่เขามองงอนมึงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยมัน
แต่เขามองงอนมึง
ให้ชี
เออ
ไปโพส
เออเออเออเห็นป่ะให้ชีมีกำลังใจบ้าง เกินไปเกินไปเกินไป มันเกินไป
เบาหน่อยเบา
มิเรายังไงเราจะงอนกันอีกเหรอลูกแม่ขอถามหน่อยสิ
อะไรนะคะ
จะงอนกันอีกไหม
คือเรื่องนี้เราก็ตอบไม่ได้เพราะว่ามันก็แล้วแต่วันนะคะแม่
เอาเหรอวันนี้เราจบแค่นี้เลยใช่ไหม
มันแล้วแต่ทุกสถานการณ์ วันนี้จบแค่นี้แล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
ใจไม่ดี